สวัสดีครับพบกับบีมเพชรยนต์นะครับ กับในช่อง YouTube ของคนรักรถ Used Car Team นะครับ ช่องนี้มีแต่รถสวยรถหายากนะครับผมนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีสาขาหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้ผมอยู่กับตัว Toyota Hilux Revo นะครับ ในชุดแต่งที่เป็น Rocco นะฮะ สีแดงสดนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ตัวท็อป ปี สองพันสิบเก้า นะครับนะฮะปีใหม่ชมใหม่กันเลยนะครับผมนะฮะให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ การันตีนะครับว่านี่คือสีเดิมทั้งคันนะครับผม นะฮะไม่เคยทำสีสักชิ้นเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ sport bar นะครับ จากชุดแต่งจาก ที่เป็นของ Rocco จากศูนย์นะครับ นะฮะให้ชมกันภายภายนอกกันก่อนนะครับ นะฮะสวยๆกันเลยนะครับกับล้อ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับแม็ก เป็นชุดแต่งของ Rocco Rocco เลยนะครับผม นะฮะ อ่ะนะครับเริ่มกันด้วยตัวเครื่องยนต์เลยนะครับผม นะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรหัส สอง จี ดี นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หรือว่า สองจุดสี่ นะฮะ อ่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมนะฮะ ขับเคลื่อนอ่าฮะล้อหลังนะครับ ภายในของเครื่องนี่เดิมๆนะครับผมเดิมๆนะฮะดูเพลทเลยครับ นะฮะเพลทเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ จูนนะครับมิถุนายน นะครับ ฝากระโปรง เดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่สแตมยังอยู่นะครับ สีฝากระโปรงจะต้องไม่เงานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวซีลนะครับยังอยู่ นะครับคันนี้ทำพิเศษมานะครับมีค้ำโช้คฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับ คานหน้านะครับ นะดูภาพ ของคานหน้านะครับเดิมๆเลยนะครับผม ไม่เห็นกันชัดๆนะครับนี่สภาพภายในห้องเครื่องนะครับ รอยมาร์กสีนะครับยังอยู่นะครับผม นะฮะรอยมาร์กสียังอยู่เลย นะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับ แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นเลยนะครับมาให้ แล้วก็ตัวสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นสไตล์ของ Rocco เลย ครับ สวยๆเลยนะครับ ล้อมาพร้อมกับยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ครับ นะฮะภายในนะฮะ บอกเลยว่านะครับคันนี้เนี่ย สุดจริงๆนะครับสภาพเนี่ย ป้ายแดงจริงๆนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับหนังตึงๆอะไรนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับเครื่องไฟฟ้าแล้วก็ กระจกนะครับขึ้นลงไฟฟ้านะครับผม ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของน็อตประตูนะครับนะฮะยังน็อตเดิม นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนะฮะ แอร์แบ็กมีมาให้นะครับสองใบในคู่หน้านะครับดูเลขไมล์กันเลยครับผม คันนี้เลขมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ ไมล์เป็น แอร์นะครับเป็นปรับ ดิจิตอลนะครับแล้วก็ปรับออโต้ได้นะครับ ส่วน จอนะครับ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับจากโรงงานเลยครับโตโยต้า นะฮะ มีลำโพง tweeter มาให้นะครับในส่วนของด้านบนนะครับ เอ๊บ นะครับไปให้ดู นะครับพลาสติกนะฮะยังไม่ถูกถูกฉีกออกเลยนะครับนะฮะแล้วก็เพดานเป็นกำมะหยี่สีดำนะ นี่เป็นช่องเก็บแว่นนะครับผม อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะฮะ เกียร์ธรรมดาหก speed แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ รีโวรุ่นใหม่ๆนะครับจะมีโหมดในใน ที่เป็นตัวของ Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะครับให้ปรับใช้กันตามความเหมาะสมเลยฮะ ครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนะฮะดู นะฮะ ฝาข้างๆประตูนะครับผม นะฮะ ยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับสมกับ ไมล์หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ เบาะ ตึงๆเลยครับผมนะฮะกดไปในคืนรูปปกติเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่พักแขนนะครับมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับในส่วนของ Revo แล้วก็ ตัว ฟังก์ชันนะครับหาก เราต้องการนะครับ สัมภาระ เพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถปรับเบาะตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้ นะครับเพียงแค่ดึงสายตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผมฝั่งนู้นก็สามารถปรับได้นะครับนะ ซึ่งจะต่างจากตัว Vigo นะครับในตัวก่อนนี้ นะครับ คือเวลาปรับขึ้นมาเนี่ย Vigo เนี่ยจะปรับขึ้นทั้งแผงเลยนะครับ นะฮะตอนนี้เพื่อความปลอดภัยในส่วนของด้านหลังก็จะมีตัวล็อกเด็กมาให้ด้วยนะครับ นะฮะ ด้านหลังนะครับมี sport bar นะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานที่เป็นชุดแต่งของ ตัว Rocco มาให้นะครับสแตมป์เหลืองยังอยู่เลยนะครับ liner ด้านหลังนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่เคยบรรทุกหนัก ด้านหลังนะครับสัญลักษณ์ Hilux Revo นะครับแล้วก็มีกล้องหลัง นี่ฮะจากโรงงานนะครับมาให้ นะ ดูน็อตฝาท้ายกันครับ เดิมๆครับผม รถใช้งานน้อยมากนะครับ รถใช้งานน้อยมาก นะครับ ดู liner นะครับ ดู liner นะ รอยขูดขีดแทบไม่มีเลยนะฮะ ครับ ฝาท้ายค่อนข้างเบานะครับสำหรับตัว Revo Rocco ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะฮะ สวยงามครับคันนี้นะครับคันนี้ Revo ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาขายของเพชรยนต์นะครับอยู่ที่ ราคา ผมไม่ดูป้ายเลยนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรถใช้งานน้อยมากนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม นะครับ สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ เพชรยนต์คันรถสวยนะครับคุณภาพเกรด A นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในช่องคนรักรถยูสคาทีมไว้ด้วยครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะ ฝากติดตามชมไว้ด้วยนะครับในช่องคนรักรถยูสคาทีมวันนี้ขอบคุณครับ